Y ออกมาอีกสวย เยอะเยอะโอเค เต็มเกือบเยอะฮะ เกือบเต็มช่องครับรอบนี้ Big Win มาฮะ 4,000 5,000 5,150 ครับทุกคน มันออกมาแล้วครับทุกคน ได้เป็น Y ตรงกลาง 3 แถวเต็มๆเลยครับทุกคน และ Big Win มาแล้วดูเลขมันพุ่งวิ่งอย่างไวครับทุกคน แล้วครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะกับการรีวิวเกมสล็อตวันนี้เราอยู่ในเกม Mighty Arthur นะครับจากค่าย QuickSpin นะครับทุกคน เกมนี้เดี๋ยวผมขอตั้ง bet ไปที่ 200 แล้วก็ตั้ง auto spin แบบเทอร์โบไปก่อนแล้วกันนะฮะสัก 50 รอบเนาะโอเค ไป เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆ แล้วกันนะ นี่เดี๋ยวอาร์เธอร์เอ้ยไม่ใช่อาร์เธอร์สัญลักษณ์พ่อมดออกมานะครับ ฟีเจอร์นะครับมันจะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือฟีเจอร์สัญลักษณ์พ่อมดกับ สัญลักษณ์อาร์เธอร์นะครับ ทุกตัวทั้ง 2 ตัวจะแทน Y ทั้งคู่นะครับ โดยที่ ฟีเจอร์ทั้งคู่เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ คือสัญลักษณ์พ่อมดจะเสกตัว Y อุ้ยเดี๋ยวโบนัสโบนัสมาไหมมาไหม เลยไปนิดเดียว พูดต่อนะสัญลักษณ์พ่อมด มันจะเสกตัว Y ขึ้นมาเพิ่มในแถวให้เรานะครับ อยู่ที่ว่ามันจะออกมากี่ตัวนะทุกคนมันจะแบบสุ่มนะครับ ส่วนสัญลักษณ์อาร์เธอร์นะ มันจะแปลงตัวเองเนี่ยให้เป็น Y ในแถวกลางทั้งหมด 3 แถวเลยนะครับ ก็คือ 9 ตัวนะ แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 นะครับ แบบเต็มๆเลยนะทุกคน อุ้ยเดี๋ยว โอเคไม่ออกมา ในรอบธรรมดานี่นะครับ จะมีทั้งโอกาสที่จะได้แล้วก็ไม่ได้ ฟีเจอร์นะครับผม ถ้าต่อให้มันออกมาก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวโบนัสมาแล้ว โบนัสมาไหมมาไหมอีกตัว โอเค สวย เข้าโบนัสแล้วทุกคน แล้วทุก10 free spin โอเค เดี๋ยวผมค่อยบอกใน free spin แล้วกันนะ เดี๋ยวจะงงกันซะก่อนนะฮะ โอเค ไป เริ่ม จัดไปทุกคน โอเค สวย พ่อมดมาแล้วทุกคน Y ออกมาอีกสวย เยอะ เยอะ โอเค เต็ม เกือบเยอะฮะ เกือบเต็มช่องครับรอบนี้ Big Win มาฮะ 4,000 5,000 5,150 ครับทุกคน ดอกแรกแตกไปแล้วนะฮะ 5,000 นะทุกคน สัญลักษณ์เดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะฮะ สัญลักษณ์ โอ้โห ไม่ทันได้พูดสักที นี่นะครับคือสัญลักษณ์อาร์เธอร์ที่ผมบอกนะ มันออกมาแล้วครับทุกคน ได้เป็น Y ตรงกลาง 3 แถวเต็มๆเลยครับทุกคน และ Big Win มาแล้วดูเลขมันพุ่งวิ่งอย่างไวครับทุกคน แน่นอนครับสัญลักษณ์รอบนี้ มันแตกหนักแน่นอน ตัวอาร์เธอร์มันเต็มช่องขนาดนี้ super win 8,500 ครับทุกคน สวยงามมากๆตอนนี้ สัญลักษณ์ถ้าใน free game นะครับ ออกมาแม้แต่เสี้ยวเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อมดอาร์เธอร์ก็ตามนะ มันจะกระตุ้นให้ออกมาเต็มเลยนะครับผม สามารถเข้าฟีเจอร์นั้นได้ทันทีเลยนะ นี่ฮะ อย่างนี้ครับ คือเราเข้าฟีเจอร์แน่นอนเลยฮะ ง่ายๆ โอเค รอบนี้ได้ เลข10ไปไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ500พ่อมดมาอีกแล้วครับ สวยรอบนี้มีตรงกลางแล้วนะฮะ ชัวร์ๆได้หมวกเหล็ก5แถว สวยงาม big win ครับทุกคน 1,800 2,000 3,000 ครับรอบนี้ ทั้งหมดยอดชนะเรา 17,000 แล้วนะฮะ พ่อมดมาอีกแล้วว่ะ แทบจะทุกรอบเลยก็ว่าได้นะฮะ มาค่อนข้างบ่อยอยู่นะฮะ สวยรอบนี้ก็มาอีกเช่นเคยนะฮะ big win แล้วเรียบร้อย จัดไป 3,000 4,000 4,700 นะครับทุกคน และก็แน่นอนครับ เกิน 100 เท่าไปแล้วเป็น standard แทบจะเป็น standard ของ ตัว free game เลยนะครับ ได้ 21,850 นะครับ จบ free spin ไปนะฮะ สวยงาม เป็นไงครับทุกคน เกมนี้ผมว่าสั้นๆเข้าใจง่ายเนาะทุกคน เพราะว่า ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฟีเจอร์มีอยู่แค่ 2 อย่างแค่นั้นนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ super win เรียบร้อย ตอนนี้ยอดชนะเราทั้งหมด 21,850 นะทุกคน อาจจะพูดติดๆขัดไปบ้างนะฮะ ขออภัย เพราะว่ามันมาค่อนข้างเร็วนะคลิปนี้ แล้วก็มาเร็วไปเร็วนะ ได้กำไรเร็วแน่นอนครับ ตามสไตล์เกมสล็อตนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย